ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่าน
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
สุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
ท่านประธานครับ ท่านนายกครับขออนุญาตท่านประธานนิดนึงได้ไหมครับ
เป็นผู้เดี๋ยวนะฮะ
ขออนุญาตได้ไหมครับ
เชิญ
นายก ลุกหนีกลางสภา เพื่อไทยกับประท้วงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะคะนายกไม่ได้ลุกหนีนะคะถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะคะ <laughs> โอ้ยนี่แหละครับนะนางแบกนายแบกเพื่อไทยทั้งหลายแม้แต่อยู่ในสภาก็ยังมีนางแบกนายแบก <laughs> ลุกหนีเดินแช่แวบแช่แวบนะ โอ้แต่ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดไม่ได้เดินหนีท่านนายกก็ชี้ นะประธานสภาก็บอกอะไรนะเขาไม่ได้เดินหนี นะเขาอะไรตอบเสร็จแล้วเขาก็ลุกเดินไปเฉยไม่ได้เดินหนี <laughs> ฝ่ายค้านก็นะนี่แหละครับ นะพอๆกันนั่นแหละนะการก้าวไกลการละคร อภิปรายอะไรก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน นะ นะดูทรงดูท่าแล้วนะครับดูหน้าทั้ง เหลวทั้งคู่เหลวทั้งพรรคเหลวทั้งอุ๊งอิ๊งเหลวทั้งฝ่ายค้านเหลวทั้งฝ่ายค้านเหลวทั้งคู่ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> กระจอกมากนะครับก็ต้องถือว่าเป็นฝ่ายค้านที่กระจอกกระจอก นะ นะครับโอ้ รัฐบาลนะบริหารล้มเหลวขนาดนี้ นะแต่ฝ่ายค้านก็กระจอกกว่ากระจอกกว่า กระจอกไม่รู้จะกระจอกไงแล้ว อภิปรายก็ยังอภิปรายอะไรไม่ได้มัวแต่ อะไรกันอะไรกันก็ไม่รู้ประท้วงประท้วงนี่โอ้ย นะ มีแต่วาทกรรม นะครับ น้ำยาไม่มี นะ ไม่มีอะไรที่จะมาอภิปรายเรื่องทุจริตอะไรสักอย่างไม่มีเลย นะทั้งที่นะครับ อะไรอะ ข้อมูลเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะ ที่จะมาอภิปรายเนี่ยนะ แต่ว่าไม่มีน้ำยานะก็ ดูทรงแล้วเหมือนเล่นละครยังไงก็ไม่รู้ไอ้ นะ นะครับนายกก็ เดินสบายใจนะเดินหนีสบายใจแล้วก็อะไรนะ นั่งหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกับอนุทินสบายใจตอนนี้ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ยาวดูทรงแล้วนะ อุ๊งอิ๊งน่าจะอยู่ยาว นะ ดูสิเงินดิจิตอลก็ไม่มา อภิปรายทั้งที่มันโอ้โหล้มเหลวขนาดไหน ใช่ไหม มาอภิปรายอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์อะไรโอ้ย <laughs> นะครับเงินดิจิตอลอภิปรายไปสิ โอ้โหมีเรื่องต้องให้อภิปรายเยอะแยะไปหมดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเงื่อนไขแล้วเปลี่ยนเงื่อนไข10 รอบนั่นน่ะ อภิปรายไปสิ นะ เนี่ยโอ้ นะสมองหางอึ่งมากนะครับ ดูแล้วมัน เสียดายภาษีจริงๆนะแต่ละคน นี่ถ้าหมอวรงค์อยู่นะโอ้โห นะล่วงไปหมดแล้วนายกนี่ล่วงแล้วนะ แต่คนก็ไม่เลือกไง ชอบมาเลือกพรรคบ้าๆบอๆพวกนี้ไง มันเป็นได้อย่างนั้นไง นะครับคนดีๆไม่ยอมเลือก เสียดายภาษีไหมล่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ